R N S R.
เอาครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมเขาเขียวจะขึ้นเขาเขียวนะครับ วันนี้มากันทั้งหมด สิบเก้า ท่านนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินเขากันนะนะครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว กลุ่มนี้นะครับเป็นผู้ที่แข็งแรงกำลังจะขึ้นเขากันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่กลุ่มนี้กำลังเดินขึ้นแล้วนะครับนี่ และนี่ก็กำลังถ่ายรูปถ่ายรากันสวยงามทีเดียวเลย เราจะไปผจญภัยนะครับ น้อยๆผจญ นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับกลุ่มผจญภัยก็มาถึง Wildlife Wonderland ใช่ไหม อันนี้อ่านว่า Wild ใช่ไหม Wild Wildlife Wonderland นะครับ นี่ตอนนี้ กลุ่มผจญภัยกำลังขึ้นเขา นี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยว จะได้รู้ว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ ตามผมมานะครับ ตอนนี้ กลุ่มนักผจญภัยก็กำลังเดินอยู่ในป่าเขาเขียวนะครับ การที่เราเข้าป่านะครับ เราก็ต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อให้คุ้มครองเราและให้มีความสนุกสนานนะครับ นี่กำลังเดินนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวนักผจญภัยก็มาถึง ตรงนี้คือกวางดาวนะครับ นี่กันดู นี่อยู่ในบริเวณเขาเขียวสวนสัตว์ เปิดเขาเขียวนะครับ นี่นักผจญภัย ตอนนี้นักผจญภัยอีกห้าท่านกำลังตามมานะครับ นัก นักผจญภัยชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นนายแพทย์เป็นหมอนะครับ หมอฟัน กำลังเดินมานะครับ หมอดังเมืองชลนะครับ อย่างนี้ต้องเดินไปร้องเพลงไปถึงจะมีแรง เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดวันหยุดปีใหม่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่นะครับตอนนี้นักผจญภัยก็มาถึงห้องพัก ลานกลางเต็นท์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีเบอร์โทรนะครับ ท่านใดที่ต้องการมากางเต็นท์ที่เขาเขียวก็เชิญนะครับ นี่ครับกำลังเดินไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ จุดชมวิวนะครับบนเขาเขียวแห่งนี้ เดี๋ยวดูนะครับ สนุกสนุก แล้วก็ที่นี่คือที่กางเต็นท์มีร้านอาหารนะครับโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงๆเลยครับ นี่เจอนักท่องเที่ยวนักผจญภัยกลุ่มนี้นะครับ จุดชมวิวเขาเขียว เจ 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 อ้าว นี่คือนักผจญภัย เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อยนะสบายเลยนะ
อากาศดีมากค่ะ
ดีไหม
เนี่ยตรงนี้รูปหนึ่ง เขาไม่ถ่ายหรอก
เนี่ย มาดูวิวครับวิววิวโอ้โหท่านจะเห็นนะครับว่า ตรงนั้นน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับที่ไกลๆนู่น เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย และนี่ก็มีที่กางเต็นท์นะครับท่านดู นี่ถ้าเป็นปีใหม่คาดว่าคนคงเยอะน่าดูแต่ช่วงนี้ เป็นวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คนก็น่าจะทยอยกันกลับไปบ้างแล้วนะครับดู โอ้เต็นท์เยอะจริงๆเลยนะครับ ท่านใดอยากจะมาพักก็เชิญนะครับ เขาเขียวแห่งนี้จุดชมวิวสวยทีเดียวเลยครับท่านครับ เราก็เจอนักผจญภัยกำลังขึ้นเขาแล้ว นี่ครับผมให้ท่านชมวิวนะครับนี่ตรงนี้ผมลงมาจากข้างบนนิดนึงตรงนี้ก็จะมีเต็นท์นี่เต็นท์ของทางการนะครับ ทางเขาเขียวเห็นไหมครับเต็นท์ก็จะสีเขียวแล้วก็จะเจอกลุ่มนักผจญภัยกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนะครับเป็นหมอ โอเคนะครับเดี๋ยวข้างหลังนั่นคืออ่างเก็บน้ำบางพระไกลๆนู่นเลยเห็นไหมครับ เป็น เราขึ้นมาเราได้ชมวิวจากธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ธรรมชาติให้ประโยชน์แก่เราอย่างมหาศาลเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องรักธรรมชาติให้มากๆเลยนะครับท่านดูสิครับ แหมวันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาทำให้ภาพจะเคลื่อนไหวนิดนึง แต่ก็อยากได้ภาพสวยๆให้ท่านได้ชมนะครับ นะครับตอนนี้ผมมาที่นักผจญภัยกลุ่มนี้นะครับมารวมตัวกันถ่ายภาพนะครับ ท่านแรกเลยชื่ออะไรบอกเลยครับ
เผือกคนละเขาครับ สวัสดีครับ
พูด
เล็ก เอส พี เค เคนค่ะ
เด็กๆเด็กๆเด็กๆพูดด้วย ชื่ออะไรเนาะ กิตนะโอ้ชื่อเดียวกันเลยเว้ยอันนี้สกาย หมอยีนะ อ่าเอาใหม่เริ่มต้น ที่หมอตุ้งแล้ว เอ ไอเอเนาะ อ่านี่ไปไปหรือยังบอกหรือยัง ก่อนนะโอเค ครบหรือยัง อ๋อผมคนถ่ายรูปไร เอานะ หนึ่งสองสามเฮนะหนึ่งสองสาม โอเคสนุกไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อ นี่นะครับตอนนี้คณะผจญภัยก็มาถึงกรงนก นกเงือกครับท่านดูนี่เห็นไหมครับท่านดูมีนกเงือกอยู่สองตัว เห็นไหมครับสัตว์นี่เสียเปรียบมนุษย์มากเลยมนุษย์มีความอิสระนะครับ ฉะนั้นมนุษย์เราก็ได้เปรียบสัตว์ ถือว่าโชคดีฉะนั้นมนุษย์เราต้องทำความดี อย่าไปรังแกสัตว์นะครับ สงสารมันนะครับ ท่านท่านดูนะครับ อันนี้คือไม้ไผ่ แล้วท่านดูนักผจญภัยกำลังขึ้นมา ขึ้นมา ที่วัดโคสิตารามนะครับ ที่นี่เขาเขียวครับเขาเขียว ท่านอยากจะมาเที่ยว ท่านจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับ นี่นักผจญภัยทั้งหมด ผู้ที่แข็งแรง เป็นหมอทั้งนั้นนะครับ นี่ท่านดูไม้ไผ่ อันนี้เขาเรียกอุโมงค์ไม้ไผ่ ไม่ได้เป็นอุโมงค์เลย แต่เราสมมุติเป็นอุโมงค์นะครับ นี่คือกลุ่มนักผจญภัยนะครับมีทั้งข้างหน้าข้างหลัง กลุ่มนี้ผู้แข็งแรงเขาขึ้นมาก่อนนะครับโอ้โมโหเตะต้นไม้เลยนะครับโอ้โห โมโหหิวเลยนะครับคนนั้นนะครับ แล้วท่านดู ต้นไม้ต้นนี้สวยงามทีเดียว เห็นไหมครับแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร ดูความงดงามของธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ต้นอะไรต้นนี้ ยางนา เห็นไหมโอ้โหสวยจริงๆเลยครับนี่นักผจญภัยมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว นี่กลุ่มนี้นักผจญภัย ท่านดูนะครับนักผจญภัยก็มาถึง วัด เขาเขียวโคสิตาราม เห็นไหมครับท่านดูนี่คือหน้านักผจญภัย ที่ขึ้นมาระยะทาง สองกิโลกว่าทุกคนก็ยัง หน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ท่านดู เห็นไหมครับท่านดู นี่คือนักผจญภัยแล้วก็มาเจอ พระองค์หนึ่งเราก็ มากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเขาแห่งนี้เพื่อ อาจะได้ มีแต่ความสุข ปลอดภัยในการเดินทางนะครับเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องกราบไหว้ไว้ก่อน นี่คือวัดเขาเขียวโคสิตารามนะครับ ตอนนี้กำลังทำ ดอกไม้บานนะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนหน้าตาดีๆทุกคนเลยสวยกันทุกคน เอออย่าอย่าบังป้ายดีกว่าเห็นไหมครับ และนี่คือมือกล้อง เห็นไหมครับมือกล้องของเรานะครับ นี่เห็นนะครับนักผจญภัยกลุ่มนี้ก็มาถึงธรรมสภาตรงนี้ก็เป็น เป็นลานวัดนะครับ นัก นักผจญภัยกลุ่มนี้ก็มาถึง แรงเหลือเฟือจริงๆหลังจากที่ได้เดินขึ้นมาประมาณ ร่วมสิบกิโลก็มากวาดลานนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆไม่มีเหนื่อยล้านะครับ แต่ละคนนี้ดูสดชื่น จริงๆแล้วคือเหนื่อยนะครับแต่ว่า เห็นบอกให้ช่วยกันสร้างภาพเลย ถ่ายมา นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆแรงเหลือเนี่ย นอกจากว่าได้ช่วย ทำประโยชน์ให้กับ สังคมแล้วยังได้สร้างความสุขใจนะครับ สุดยอดเลยครับสะอาดสะอ้านจริงๆนะครับ นักผจญภัย โอเคครับ นี่นะครับตอนนี้ก็กวาดจนสะอาดสะอ้านแล้วนะครับท่านดู ลานวัดที่เมื่อกี้สกปรกก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของ เหล่าบรรดา นัก ผจญภัยทั้งสิบกว่าท่านนี้ก็ได้กวาดจนเกลี้ยงนะครับ นี่ดีนะครับที่ไม่มีชามให้ล้างไม่งั้น ล้างชามซักเสื้อผ้ายังได้นะครับตอนนี้ว่า พอดีเขาทำแล้วก็ มาเจอ รูปของ ท่าน พระ มหาบัวญาณสัมปันโนนี่ครับ พระมหาบัวนะครับญาณสัมปันโนนี่ท่านดู ท่านก็คอยมอง อยู่นะครับว่าคนไหน กวาดมั่งคนไหนไม่กวาดคนไหนขี้เกียจอะไรเขาก็จะคอย ว่า อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนก็ถูกกันเลยครับ ช่วยกันสร้างภาพกันอย่างดีเลยนะครับท่านดู อันนี้นำโดย คนนี้นะครับที่ สร้างภาพคนเสื้อสีม่วงเนี่ยครับเนี่ยนี่ ตัวนำในการสร้างภาพนะครับคนนี้ สุดยอดนะครับ เก็บอยู่แล้วครับ อ่าเก็บแน่นอนไม่ห่วง โอเคนะครับ นี่คือการสร้างภาพอยู่นะครับท่านครับ เอานะครับ นักผจญภัยหลังจากที่ได้สร้างภาพเสร็จ ก็มานั่ง ชิวๆนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกำลังวังชายังดีอยู่ทุกท่านเลยนะครับ แล้ว อีกสองสามคนนี้กำลังหม่ำ อืมอร่อยมากเลยตอนนี้คนกินอย่างอืม อืมอร่อยอร่อย โอเคนะครับ หลังจากที่สร้างภาพเสร็จก็มานั่งกินนะครับ นะครับผมให้ท่านชมนะครับนี่สองสัตว์นะ นี่น่ารักนะครับ สัตว์ป่า น่ารักจังทั้งเด็กนะครับทั้งเด็กก็ น่ารักจังน่ารักจัง ไม่ใช่เพื่อนกันนะครับ นะครับ ครับ นี่ครับท่านดูนะครับตรงนี้เรียกว่าวัวแดงครับ นักผจญภัยป่าของเราก็แยกย้ายกันไปเกือบหมด ผมเลยมาเก็บภาพวัวแดงให้ท่านชมนะครับท่านดู นี่เขาเรียกวัวแดงโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับท่านดู มันเคี้ยวเอื้องนะครับ ดูนะครับโอ้โหตัวใหญ่ แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับท่านดู ดูนะครับท่านดู วัวแดงครับวัวแดง โอ้ยแล้วมีลิงด้วยครับลิง ที่นี่เขาเขียวนะครับเขาเขียวแล้ววันนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยทีเดียว เห็นไหมครับ อ่านะครับ นักผจญภัยตอนนี้ก็แตกกระสานซ่านเซนเหลือ กี่คนฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกคนไปห้องน้ำ อ่าเจ็ดคนนะครับเจ็ดชีวิตนะครับก็ต้อง ชื่นชมนะครับแต่ละคนแข็งแรงทุกท่านเลยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเราจะพบกันใหม่นะครับ ครับขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ